สวัสดีครับผมมื้อนี้คืนนี้ฝนตกแฮงนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาออกมาหายามตรงยามลีครับ มาให้ดูเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเนาะครับเนาะ ฝนตกแฮงพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงเบิ่งตอนกันเนาะครับเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนกำลังตกลิ้นอยู่ครับ ตกอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี้ เราก็ผูก ตรงใส่ท่อไว้เนาะครับเนาะ เดี๋ยว มีอยู่สามตรงครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ว่าจะหมานหรือบ่หมาน มีตัวอยู่ตัวแล้วพี่น้อง บ่มีครับแต่ว่าก็ บ่หลายปานใดครับ พอได้ ต้มได้แกงได้ป่นครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ก็จะคู่ขาเนี่ยจังหน่อยเนาะครับเนาะเพราะว่า มือหนึ่งถือ โทรศัพท์มือหนึ่งก็ จะแก้มัดตรงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลาลงดี ลงตรงกันเนาะครับเนาะ ก็จะ กินปลากินปูไปนี่แหละครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮา มาเบิ่งกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ โอ้พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่ ปลาสมกีครับปลาดุกปลาคอ มีตัวงามเนี่ยตัวบ่งามเนี่ยเนาะครับเนาะ พอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ บรรยากาศทุ่งนา กำลังเขียวขจีครับ ฟ้ามืดฝนมืดครับฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยน้ำหัวเบิด ที่ได้ย่างหาเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งในไปนำ
เอาตัว
กันเทนาบ่มันขาดเบิดบ่จักครับ
แห้งครับครับ ที่หน้าหัวเบิดเลย
ชมบรรยากาศ ดีๆชุ่มฉ่ำ
บรรยากาศ ทุ่งนายามมื้อเช้า
เขียวขจี ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศฝนตก
ชมบรรยากาศ งามๆไปนำ
ตกลิ่นๆครับ <coughs> แต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกหนักแห้ง
บรรยากาศฝนตกริน
เต็มให้หน้าเลยพี่น้อง เอาหา
เย็นชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ย
เลาะยาม ดีครับ โอ้ยขาดเลยพี่น้อง
โอ้ยขาดเลยพี่น้องเอ
ปาก้ที่หน้าก่อนเลย
ยบาดนี้ พองบักใหญ่หนึ่งบาดนี้ จังใดเนาะบาดนี้เนาะ
จะน่ารู้เลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิได้หาเลาะ สิมาอัดได้นี่พี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวมาลุ้น
เอามาหอดแล้วครับ หอดตรงมาแล้ว เอาใส่ทอนะครับเนาะ ถ้าเงียบมาใส่ทอครับ ไม่รู้ว่าจะถือหรือไม่ถือนะครับเนาะ โอ้มีแต่กระปูเลย อยู่ไรครับพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ มีอยู่ด้วยพี่น้องนี่นะครับ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวยังอยู่ตรงหนึ่งนะพี่น้อง อือ แห้งครับฝนนะ ฝนหล่นกันแท้ครับ โอ้ ปลาพี่น้อง โอ้ จะได้เลือกออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีก ทงหนึ่ง เลือกตรงหนึ่ง เลือกเอาปลาก่อนครับ
เลือกปลาดุกออกก่อนกุ้งก็มี มีกุ้งมีกระปูมีปลา กุ้งจะไปเลือกอยู่บ้านหรอครับ จะเลือกเอาปลาออกก่อน ครับหลังจากที่เราเลือกปลาแล้วนะครับเนาะเราก็จะมาเบิ่งอีกตรงหนึ่งครับ ตัวนี้มันอยู่คนละหม่องนะครับเนาะ แต่ว่าก็ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อยู่หน้าคนละตรงครับ ตัวนี้เป็น หน้า อยู่ห้อมน้ำครับครับแต่ว่าบ่รู้ว่ามันจะถืกหรือบ่ถืกเนาะ
ไหลอาบเทิงตัว้นี่
โอ พี่น้องเอ้ย มันสิเข้า ตรงอีกผมบ่อยู่
มันสิแล้วเลยเหรอมัน
น้ำมันลวดครับพี่น้อง มันสิลงไผแยงเฮาบ่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ น้ำไหลแห้งพี่น้องเอ้ย จะ หล่นจากกันเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ มีอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่หลายปานใดดอกครับ เป็นปลารวมคือเก่านะครับ ถึงปลาซิวปลา สมปีครับ เดี๋ยวเราจั่งเอาไปเรียกกันอยู่บ้านพุ่นละครับ ก็พอได้ ต้มได้แกงอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้น้อยได้หลายสิได้ปลาใหญ่บ่เนาะครับเนาะ แค่มือเดียวพี่น้องเอ้ย แค่ยาก ครับผม ตอนนี้เรามานำทางครับจะกลับบ้าน มาเห็นปลาครับเออเห็นนำทางพี่น้องเลย เป็นปลาเข็งครับ หลายครับพี่น้อง แล้วไม่ดูยางเก็บนี่บ่ได้เป็นกระคุแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวเสียวอยู่หลายครับพี่น้องเลย ห่างเก็บเอาเลยครับ
อืม ไปเลย ขีดเลย
โอ้ เก็บเอาอยู่แถวนี่ก็พ่อตัวนี้ <laughs> อาด ปลาแลนเสียวๆเลย ครับ เวลาทางกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ พ้อกันอยู่บ้านครับ
โอ้บ่ได้ถ่ายหา <laughs> ถือได้โดนๆละ
แต่นั้นขึ้นมันแห้งครับโอ้ยเจ็บนัง
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ